ชาติหน้าจะไม่ได้พบกันอีกจดหมายจากพ่อ ลูกพ่อพ่อเขียนบันทึกช่วยจำนี้ให้ลูกด้วยเหตุผล9ข้อ ชีวิตคนเราโชคเคราะห์ไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าจะอยู่ได้นานเพียงใด เรื่องบางเรื่องพูดเร็วสักหน่อยจะดีกว่า พ่อเป็นพ่อของลูก ถ้าพ่อไม่บอกก็คงไม่มีใครบอก สิ่งที่พ่อบอกในบันทึกนี้ล้วนเป็นประสบการณ์ที่พ่อได้มาจากความพ่ายแพ้จะช่วยให้ลูกเดินทางผิดพลาดน้อยลง ต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ลูกควรจะจดจำในชีวิต 1. คนที่ทำไม่ดีกับลูก ลูกอย่าได้ติดใจนัก ในชีวิตของลูกไม่มีใครมีหน้าที่ต้องทำดีกับลูก นอกจากพ่อกับแม่แล้ว ใครดีกับลูก ลูกต้องถนอมรักรู้คุณ ไม่มีใครที่ทดแทนไม่ได้ 2. ไม่มีสิ่งใดที่จำเป็นต้องครอบครอง หากมองเรื่องนี้ได้ทะลุต่อไปถึงแม้ลูกจะสูญเสียทุกอย่างที่ลูกรักที่สุดในโลกไป ก็ควรเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนัก 3. ชีวิตคนเรานั้นแสนสั้น วันนี้อาจจะยังใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย พรุ่งนี้จะรู้สึกว่าชีวิตทิ้งลูกไปไกล ดังนั้นถนอมชีวิตได้เร็วเท่าไหร่ วันเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตก็จะมากเท่านั้น แทนที่จะหวังอายุยืนใช้ชีวิตให้เร็วจะดีกว่า 4. ความรักเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่ง และความรู้สึกนี้จะเปลี่ยนได้ตามเวลาและสภาพจิตใจ ถ้าคนที่ลูกรักที่สุดจากลูกไป ขอให้อดทนรอคอยสักหน่อย ให้เวลาค่อยๆชะล้างให้จิตใจค่อยๆนิ่งลง ความขมขื่นของลูกก็จะค่อยๆจืดจาง อย่าได้ขยายความงดงามของความรักจนเกินงาม อย่าได้ขยายความเศร้าของการสูญเสียคนรักจนเกินควร 5. แม้จะมีคนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากไม่ได้รับการศึกษามากนัก แต่ไม่ได้หมายความว่าขี้เกียจเรียนแล้วจะประสบความสำเร็จได้ ความรู้ที่ลูกมีจะเป็นอาวุธที่ลูกมีติดตัว คนเราสร้างตัวโดยไม่มีอะไรได้ แต่ไม่สามารถไม่มีแม้แต่เหล็กสักท่อนในมือไม่ได้ จงจำให้ดี 6. พ่อไม่ขอร้องให้ลูกเลี้ยงพ่อในบ้านปลายชีวิต ทำนองเดียวกันพ่อก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกในบ้านปลายชีวิตได้เหมือนกัน เมื่อลูกโตจนเลี้ยงตัวเองได้ หน้าที่ของพ่อก็สิ้นสุดลง จากนี้ไปลูกจะนั่งรถเมล์หรือวิ่ง จะกินหูฉลามหรือว่าเส้นหมี่ ลูกต้องรับผิดชอบตัวของลูกเอง 7. ลูกเรียกร้องให้ตัวเองรักษาคำมั่นสัญญาได้ แต่เรียกร้องให้คนอื่นรักษาคำมั่นสัญญาไม่ได้ ลูกเรียกร้องให้ตัวเองทำดีต่อคนอื่นได้ แต่ไม่อาจคาดหวังให้คนอื่นทำดีต่อลูกได้ เราทำดีต่อคนอื่นอย่างไร มันไม่ได้แสดงว่าคนอื่นจะทำต่อเราเช่นเดียวกัน ถ้าลูกมองไม่เห็นเรื่องนี้ มันมีแต่จะเพิ่มความทุกข์อันไม่จำเป็นให้ลูกเท่านั้น 8. พ่อซื้อลอตเตอรี่มา 26 ปี ยังคงยากไร้ แม้แต่รางวัลที่ 3 ก็ไม่เคยถูก นี่ยืนยันว่าคนเราจะรวยได้ต้องพากเพียรทำงานเท่านั้น ในโลกนี้ไม่มีอาหารกลางวันฟรี 9. ญาติมีบุญมาพบกันได้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าชาตินี้พ่อจะอยู่กับลูกได้นานเพียงใด ลูกต้องถนอมเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ชาติหน้าไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ ก็จะไม่ได้พบกันอีก ขอบคุณเจ้าของบทความนะคะ